หนูอยู่กับปู่กับย่าตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่หนูแยกย้ายไปมีครอบครัวใหม่กันแล้วค่ะ
รักตายแทนได้ ใช่
หนูอยากเป็นนักกีฬาให้ได้ค่ะ แล้วหนูอยากทำให้ย่าสุขสบายค่ะ หนูได้สี่คูณร้อย ห้าคูณแปดสิบ แล้วก็แปดคูณห้าสิบเหรียญทองค่ะ
โอ้โห
โอ้โห กรีฑา
กรีฑาล้วน
หนูต้องวิ่งสี่รอบ กรรมการท่านละหนึ่งรอบแค่สามรอบเท่านั้นรวมกัน
หนูอยู่กับปู่กับย่าตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่หนูแยกย้ายไปมีครอบครัวใหม่กันแล้วค่ะ
น่ารักจังเลยเด็ก
หน้าตาน่าเอ็นดู
หน้าตาน่าเอ็นดูจังเลยอ่ะ
ปู่กับย่าดูแลหนูเหมือนพ่อกับแม่เลยค่ะ ไม่ขาดความอบอุ่นเลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ส่งเงินมาให้บ้างไหมลูก
ส่งค่ะ คือปีนึงพ่อจะส่งมาหนึ่งครั้ง แม่ แม่ก็ส่งค่ะ แต่จะเน้นไปทางการเรียนมากกว่า
ก็ย่าก็เลี้ยงน้องมิวมาตั้งแต่เกิดค่ะเพราะพ่อแม่เขามีน้องมิวยังไม่พร้อมค่ะกำลังเรียนหนังสือกันอยู่ค่ะพอได้เก้าเดือนน้องเขาเขาได้เก้าเดือนย่าก็ลาออกจากงานมาเลี้ยงเขาค่ะที่ย่าตัดสินใจออกจากงานมาเพราะไม่มีใครเลี้ยงน้องมิวค่ะเพราะพ่อแม่เขากลับไปเรียนหนังสือค่ะ
โอ้
หนูสนิทกับย่ามากค่ะ สนิทนอนด้วยกันทุกวันคุยกันทุกวันค่ะ
บอกรักย่าบ้างไหมลูก
บอกค่ะ
บอกอะไรปะ
ย่าหนูรักย่ามากนะย่ารู้ไหม
โห
อืมแล้วย่าเขาบอกว่าอะไร
ย่าบอกว่าย่าไม่รักหนูหรอก
เวลาน้องมากอดบางครั้งมันมันโมโหเนาะแล้วเวลาเขาดื้อเราก็บอกว่าเออไม่รักหรอกทำไมต้องรักแกอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะก็มีมั่งค่ะ
แล้วจริงๆแล้วเรา
จริงๆแล้วก็ย่าก็รักเขาค่ะรักมากด้วยค่ะ
ไม่รักจะดูขนาดนี้เลย
อืมรักที่สุดแต่คนเนี้ย
อืม
เราสงสารเขาเนาะเขาไม่ได้อยู่กับพ่อเขา
แล้วหนูคิดว่าจริงๆแล้วย่ารัก
รักค่ะ
โอ้โหรักเวลาเหลือน้องน้องไม่สบายเนาะเราก็ตายแทนได้
อ๋อสุดยอดคุณย่า
ใช่
ไหนบอกไม่รัก
มันบอกไม่ถูกอะเนาะรักแบบคือเหมือนบางครั้งนะน้องเป็นหวัดนะย่าเคยเอาจมูกสูบเอาเอาเอาหวัดออกอะทำเคยทำโอ้หลายอย่างชีวิตมันอยู่กันสองคนเนาะ
หนูเป็นห่วงอะไรปู่กับย่าบ้าง
เรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพย่าก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วค่ะ หนูอยากเป็นนักกีฬาให้ได้ค่ะ แล้วหนูอยากทำให้ย่าสุขสบายค่ะ
อุ้ยนักวอลเลย์บอลได้เลยเนี่ย
อืม
ส่งได้เลยอ่ะ
อืม
โอ้โห
โอ้นี่ก็
โอ้โห หน่วย
ตรง
ดี
ก้านดี
นี้เลย
ดีเลย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชนัญชิดากันทาวงศ์ชื่อเล่นชื่อน้องมิวค่ะ
สวัสดีค่ะ
อายุ สิบสอง มาจากโรงเรียนเทศบาลเจ็ดค่ะ มาจากลำปางค่ะ
ค่ะ
อ๋อ สาวเหนือกับเจ้า
เจ้า
เออ
<laughs> น้องมิวมาวันนี้กับคุณย่าด้วยไหมคะ
มาค่ะ
อ่า
มากันสองคนหรือคุณปู่มาด้วย
อืม
มาสองคนค่ะ
อ๋อ
อืม
ครับ
โอ้เห็นเมื่อกี้ในคลิปเป็นความผูกพันมากๆเลยเนาะระหว่างหนูกับคุณย่าเนาะ พอพูดแล้วมันจะ ตื้นตันขึ้นมาใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
ได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้ได้ฟังไหมลูก
ได้ฟังค่ะ
รู้สึกยังไงมั่งที่ได้ยินคุณย่าบอกว่า รักชนิดที่เขาตายแทนได้นะเราฟังแล้วเรารู้สึกไงมั่ง
รู้สึกเสียใจแทนเลยค่ะ
เสียใจ
อืม
เสียใจที่ว่า
เพราะว่าย่ารักหนูมากแต่หนูไม่เคยรู้ค่ะ
โอ้
อ๋อ
ดูสิ
เนี่ย อันนี้รู้แล้วเนาะคุณย่าอาจจะแบบปากแข็งแซวกันแต่หัวใจของเขาวันนี้หนูชัดเจนแล้วนะลูกเนาะ
โอ้โห
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วเมื่อกี้ที่หนูบอกว่าหนูอยากเป็นนักกีฬาให้ได้ หนูเล่นกีฬาอะไรคะลูก
เล่นวอลเลย์กับตะกร้อค่ะ
โอ้โห
โอ้โหทั้งมือทั้งเท้าเลย <laughs> พร้อมกันเลย
<laughs> ทั้งตบทั้งเตะเลยเหรอลูก
ทำไมถึงเล่นทั้งสองอย่างเลยอะครับ
เพราะว่าหนูอยากค้นหาตัวเองค่ะว่าหนูชอบอะไรค่ะ
อ
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่รู้
ืม
ยังไม่รู้ค่ะ
อ๋อแสดงว่าสองอย่างนี้ยังไม่แน่ใจชอบพอๆกันอยู่ตอนนี้
ค่ะ
มีกีฬาอื่นนอกจากสองอันนี้อีกไหมลูก
เออ
มีค่ะ
อะไรที่หนูเล่นอีกลูก
เป็นวิ่ง
อ๋อ
หนูได้สี่คูณร้อย ห้าคูณแปดสิบ แล้วก็แปดคูณห้าสิบเหรียญทองค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้กรีฑา
กรีฑาล้วน
ยังไม่มีวอลเล่ด้วย
แข่งมาหลายอย่างหลายรางวัลมีรางวัลไหนที่ภูมิใจที่สุดไหมคะลูก
ล่าสุดหนูเพิ่งไปคว้าแชมป์ระดับภาคเหนือมาค่ะ
อ่า
เป็นโครงการโฮมพักนักกีฬาน้อยค่ะ
หืม
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อมันคือโครงการยังไงคะลูกอ๋อนี่ไงนี่ไง
อ่า
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ่ารวม
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
โอ้นี่เด็กเยอะมากอะเนี่ย
นักกีฬา โอ้นี่ไงนี่ไงน้องมิว
อ่า
อ๋อน้องมิว
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ยะ
โอ้โหโอ้โห
ไอ้ยะ โอ้โห
คล่องตัวมาก
เฮ้ยโครงการดีจังเลยอ่ะ
เฮ้ยดีนะผมว่า
โอ้
เด็กมัน
โอ้โหเด็กคลิก
แล้วเด็กเขา
ค้นหา
มาก
enjoy มากอ้า
อยู่อ่า
พี่สุวิทย์ป่ะ
อ๋อเป็นโครงการของโรซ่าครับ
อ๋อของโรซ่า
ของโรซ่า
อืม
เอ้ยนี่ดีอ่ะ
สมัยเราอะไม่มี
ไม่มี
ไม่เราก็หาไปเรื่อยเลย
ไม่มี เราไม่มี
ไม่งั้นป่านนี้ฉันสิงลมกรดแล้วนะ
แต่นี่ เป็นไปได้อาจจะเป็นนักตะกร้อก็ได้กูอะ
<laughs>
<laughs> ถามหน่อยถามหน่อยลูกโครงการนี้เขามีลักษณะยังไงทำอะไรบ้างในโครงการนี้ลูก
เขาเหมือนฝึกร่างกายของเราให้แข็งแรง ช่วยความเคลื่อนไหวค่ะ ความคล่องตัว แล้วก็การตัดสินใจค่ะ แล้วก็เป็นพื้นฐานของนักกีฬาทุกคนค่ะ
อืมเป็นพื้นฐานใช่
อ๋ออ๋อเป็นเป็นโครงการพัฒนาพื้นฐาน
พยายามดึงสมรรถภาพทางด้านกีฬาของ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งอันนี้มันดีมากนะเพราะ
เขาออกมา
ถูกต้อง
ว่าถ้าเรารู้ตั้งแต่เด็กอ่ะมันจะทำถูกตลอด
อ่า
อืม
อ่าบางทีมันผิดปุ๊บกล้ามเนื้อก็พังมันมัน
ครับ
อืมอืม
เนี่ยทำตั้งแต่เด็กมันจะถูก
ดีดี
ลด
อืม
ค่ะ
เอาล่ะชัดเจนโตขึ้นอยากเป็นนักกีฬาแน่นอนอยากไปถึงระดับไหนลูก
แชมป์โลกค่ะ
ว้า
อื
วเป็นกำลังใจให้
ม ไอ้ยังแต่ยังไม่รู้ว่าแชมป์โลกอะไรแค่
อ่
เออ
นั้นเองแต่อยากเป็นแชมป์โลกอ่ะ
าขอเลือกก่อน อื
เออเอาเอา
เออ
ม
ความฝันดี
ถูกวางไว้แบบนั้นถูกต้องเลยแล้ว ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
ซื้อเสื้อผ้าให้ปู่กับย่าค่ะ
อ๋อเหรอ
อืมทำไมน่ารักจังเลย
นี่ได้บอกท่านก่อนไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไอ้ยะเซอร์ไพรส์ไม่ขออะไรให้ตัวเองเหรอลูก
เออ
ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเสื้อผ้าปู่กับย่าก็เก่าแล้วค่ะ ใช้แบบนั้นมันก็พังค่ะ
อืม
อืม
วันนี้เลยอยากให้เห็นปู่ย่าใส่เสื้อผ้าสวยๆใหม่ๆใช่ไหมลูก
เออ
ใช่ค่ะ
น่ารักมากเลย
ครับ
สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะลูกวันนี้พร้อมไหมคะ
ค่ะ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะ
มาลุย
มิวสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดีใจที่มิวมารายการนะครับพี่ซุปเสริมมิวนิดนึงครับโครงการโรซ่าโฮมฮักนักกีฬาน้อยโรซ่า Kids Athletics เนี่ยจัดขึ้นเป็นปีที่หกแล้วครับเป็นหลักสูตรของเยอรมันครับเขาจะ
โอ้
โอ้
ฝึกฝนร่างกายนะครับกระบวนการทางความคิดแล้วก็ทักษะในด้านต่างๆเพื่อเตรียมเด็กๆให้พร้อมเข้าสู่กีฬาทุกประเภทครับซึ่งในบ้านเรานะครับพอจัดมาหกปีเนี่ยเด็กๆที่เติบโตขึ้นไปเริ่มติดทีมชาติแล้วครับ
อ๋อ
ก็มีพี่เกียวครับนักกีฬากระโดดค้ำแล้วก็พี่รามินเทพนักกีฬาฟันดาบ
อืม
อืม
สำหรับ ในรุ่นของน้องมิวเนี่ยปีนี้มีเด็กๆเข้าสู่โครงการพันกว่าคนครับ
โอ้โห
ครับ
แล้วมิวผ่านรอบรองแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
เดือนกุมภาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศซึ่งเนี่ยครับคือหนึ่งในตัวแทนที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ
โอ
เฮ้ย
โอ้โห
้
วันนี้เราดีใจมากที่เราจะได้ปูพื้นฐานตรงนี้ให้กับกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
ครับ
เราจะจำลองเวทีนี้เป็นเวทีพัฒนาทักษะ Kids Athletics ครับพี่ๆโรซ่าเตรียมพร้อมเต็มที่เดี๋ยวหนูต้องแข่งกับกรรมการในรูปแบบหนึ่งรุมสาม
ค่ะ
กรรมการสามคน จับทีมกัน แล้วก็ให้เด็กๆรุมซึ่งเด็กมีคนเดียว
ครับ
ก็คือน้องมิว
เขาใช้อย่างเขาใช้คำนั้นถูกไหมฮะ
ตอนแรกผมจะใช้คำว่าสามรุมหนึ่งแต่ผมเกรงว่าจะไม่ใช่
อ่า อ่า
จะเป็นหนึ่งรุมสามเดี๋ยวผมขอเตรียมเวทีก่อนนะครับ
เออ
ครับ
ทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ
ยืดเหยียดรอเลย
เออ สบาย
โอ้โห
โอ้ยกระโดดด้วย
ท่านผู้การครับนี่คือ หนึ่งในฐานของโรซ่าโฮมฮักนักกีฬาน้อย Kids Athletics ซึ่งเป็นหลักสูตรจากเยอรมันนะครับ
โอ้
เดี๋ยวพี่ซุปจะให้น้องมิวสาธิตก่อนว่าทำยังไงนะครับมิวประจำที่ลูก ขอช้าหน่อยนะลูกนะ อุปสรรคตรงนี้ห้ามล้มเลยนะครับถ้าล้มใครทำล้มต้องหยิบมาตั้งใหม่นะครับมิวไปลูก กระโดดข้ามครับกระโดดข้าม แล้วก็อ้อมหลักครับ
ไม่ยาก
สังเกตเท้านะครับเท้าอยู่ระหว่างช่องนะครับ อยู่ระหว่างช่องเป็นจังหวะแล้วก็คล้องห่วงลงไปที่กรวย
อืม ไม่ยากนี่
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
อันนั้นน่ะ
เรียนเชิญทั้งสามท่านครับประจำที่ครับ
ค่ะ
เฮ้ย
ท่านผู้การครับท่านนะแข่งกับเด็ก สามท่านเนี่ยรุมเด็ก หรือว่าเด็กรุมท่านก็ไม่ทราบนี่คือเรื่องแรกเรื่องที่สอง
เอ้ย
ทั้งสามท่านก็แข่งกันเองด้วยนะครับ
อุ๊ย
ผมจะมีการจับเวลาด้วย
อุ๊ย
พอท่านเลยเส้นเส้นนี้ปุ๊บเนี่ยทีมงานจะจับเวลา
อือฮึ
และจะหยุดเมื่อท่านกลับมาเอาห่วงใส่กลับคืนเข้าไป
อุ๊ย
ครับ
มีคนวอร์มนะครับท่านสามารถวอร์มได้นะครับนี่นี่ดู
พวกนี้พวกนี้ไม่เก่งก็จะวอร์มผมผมเนี่ยเป็นพวก
อ๋อ
professional
ผมนึกว่าพื้นฐานควรจะวอร์มไม่ใช่เหรอครับพี่
ไม่ไม่ผมไม่ผมไม่
วางเหอะลุง
ไม่ใช่นะ
ผมสบายมากเพราะผมดูเนี่ยผมว่ากล้องจะจับไม่ทันด้วย
เร็วมาก
speed ผมจะเร็ว มาก
The Flash The Flash
เรียกผมว่า
ครับ
The Flash
คุณ
ครับ
แฟด เป็นแฟดดินแดงหรือแฟดปะทอง
ไม่ไม่ Flash เร็วมากเร็วกว่าแสง
เร็วแฟลชคือเร็ว
เร็วเร็วกว่าแสงเร็วกว่าแสงสิ่งที่มิวต้องทำก็คือว่า
อ๋อครับ
หนูต้องวิ่งสี่รอบ
สี่รอบ
สี่รอบเนี่ยครับไปกลับเนี่ยสี่รอบต่อเนื่องส่วนกรรมการท่านละหนึ่งรอบ
ครับ
หุย
และหนูต้องเร็วกว่ากรรมการ
โอ
อืม้
เด็กสี่รอบเร็วกว่ากรรมการสามรอบและกรรมการผลัดกันด้วยนะ
โอเค
อ่ะ
กรรมการถือคนละหนึ่งห่วงครับ
คนละหนึ่งห่วง
อ่ะ
คนละหนึ่งห่วงอ่ะทางนี้เรียงกันเรียงกัน
ครูครูครู
ครูก่อนเลยเหรอ
ครูก่อนเลย
เอาเอาเอา เอาเอาตัวตัวอ่อนที่สุดไปก่อนแล้วก็รองลงมาแล้วก็เก่งไว้น่ะ
อ่า อ๋อ อ๋อตัวอ่อนไปหลังไปก่อนครูเงาะนี่คือตัวอ่อน
เออ
ตัวอ่อน
ตัวอ่อนตัวอ่อน
อ๋อคือเราคือตัวแตดตัวแตดกรรมการครับด้านหลัง
อ่าตัวอ่อนเลย
โอ้ย
มีเวลาคอยบันทึกด้วยนะครับ
ครับ
จ้า
กรรมการที่เวลาเร็วสุดนะ จะปลอดภัย
มันติดอ่ะมันติดกางเกงอ่ะ
เร็วสุดคือปลอดภัย
เร็วสุดนะ
สองท่านที่ช้ากว่าได้ลุ้นลูกโป่งแตกเกมต่อไปครับ
ครับ
อุ้ยครูสู้สุดใจค่ะถ้ามีลูกโป่งมา
พร้อมนะครับ เริ่มครับ
ไปกูไปกูเร็วกูเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้กูเร็วกว่านี้
โอ้ย
เร็วกูเร็ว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 
ไปไปต่อครับ
เร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปต่อครับ
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วอีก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 
โอ้ยข้อเท้า
โอ้พลิ้วพลิ้ว โอ้โห ไปวิ่งใหม่ไปวิ่งใหม่ ไปวิ่งใหม่เลย
เดี๋ยวผมมีสองเรื่องที่ต้องสรุปนะครับ
ค่ะ
เอ่อเมื่อสักครู่เนี่ยมีห่วงหลุดออกจากกรวยทีมงานบอกว่าอนุโลมเนื่องว่าเป็นแมตช์มิตรภาพ
ค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาก็จับตามจริง
ค่ะ
เรื่องแรกนะครับเกือบจะต้องใช้
ครับ
วี เอ อาร์
อ๋อ
จังหวะสุดท้ายเนี่ยมิวเฉือนพี่ป๋องนิดเดียว
นิดเดียว
เฉือน
เฉือนพี่ป๋องนิดเดียวนะครับเพราะผู้ใหญ่วิ่งสามรอบเด็กวิ่งสี่รอบ
ครับ
สี่อะ
เรื่องแรกมิวชนะครับ
เก่งมากลูก
เรื่องที่สองเรื่องเวลาครับกรรมการที่เร็วสุดรอด
ครับ
สองท่านต้องลุ้นลูกโป่งในเกมต่อไปห
คัรับ
นกลับไปมองครับด้านบนคือเวลาของครูเงาะครับแล้วก็พี่หอยตามด้วยพี่ป๋องนะครับครูเงาะผ่าน
ชัวร์ ไม่ชัวร์เปล่าคุณจะเอาดีๆ
ฮะ
คุณเช็คเวลาดีแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ผมว่าผมน่าจะเร็วสุดในบรรดาสามคนนะ
อ๋อพี่รู้สึกพี่รู้สึกมันไม่ค่อยโอเคแ
ไม่โอเค
แข่งใหม่
ครับ
ข่งอีกรอบไหมล่ะ
เลยป่ะ สองสองนี่เลยไปเลยนี่พร้อมกันเลยเนี่ยไปเร็ว
แข่งอีกรอบไหมล่ะ
แข่งอีกรอบ
เร็ว
อ่า
อันนี้ผมไม่โอเค โอ้สบ้าสบ้าจะเคลื่อนอยู่แล้วเนี่ย
งั้นสรุปโจทย์นี้ไปเลยนะ
โอเค
เอาเลย
น้องมิวชนะคร
ตามนั้น
ับ
โอเค
ตามนั้นโอเค
ขอบคุณครูเงาะด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ป๋องกับพี่หอย
ครับ
เตรียมตัวเข้าสู่ภารกิจต่อไปครับทีมงานครับรบกวนครับ
ครับ
พี่ป๋องกับพี่หอยต้องเลือกครับว่า
ครับ
ระหว่างวอลเล่ตะกร้อพี่อยากเลือกกีฬาอะไรครับเพราะว่าพี่ต้องร่วมทำภารกิจกับน้องครับ
คุณเลือกอะไร
เอาว่าผมเอาตะกร้อแล้วกันนะ
ผมมาวอลเล่ครับ
เรียนเชิญครับ
ผมตะกร้อ
พี่ตะกร้อ
ครับ
พี่วอลเล่นะเดี๋ยวผมขออุปกรณ์
ครับ
ได้ครับ
นำมารวมกันให้ครบสมบูรณ์
อือฮึ
ทีมงานมาครับ
<laughs> โชคดีแล้วครู
ผมอยากให้มันแตก
พี่ป๋องครับ
ครับ
พี่ถือตะกร้อไว้พี่หอยถือลูกวอลเลย์บอลนะครับ
จ้ะ
ครับ
เวลารวมภารกิจเนี่ยสามสิบนาทีครับเริ่มต้นนะครับภาพจะขึ้นที่ด้านหลังเป็นภาพกราฟิก
จ้ะ
จะบอกสีครับเช่น ม่วงน้ำเงินพี่พูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมิวสีแรกคือสีขวามือหนูหนูต้องปัดบอลตามสีที่ลุงป๋องบอก
อืม ครับ
สองสีพอได้เสร็จปุ๊บเนี่ยหนูกลับมาประจำที่แล้วพี่ป๋องต้องส่งตะกร้อให้น้องเตะให้โดนเป้าหมาย
อืม
ถ้าทำได้ภารกิจจบเลย
อืม
ลูกโป่งอีกฝ่ายจะแตก
จ้ะ
ถ้าสมมติว่าน้องเตะไม่โดนก็ต้องเริ่มที่พี่
อ๋อ
ครับ
พี่ก็บอกสีตามที่พี่เห็นเมื่อน้องสัมผัสบอลทั้งสองลูกแล้วพี่ส่งบอลให้น้องน้องจะ
ครับ
under วอลเลย์บอลให้โดนเป้าหมาย
ครับ
ถ้าโดนเป้าหมายพี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ่า
ลูกโป่งพี่ป๋องแตก
โอ้
ครับ
ถ้าหากว่าครบสามสิบไม่มีใครทำได้
ครับ
ลูกโป่งแตกทั้งสองใบ
โอ
ครับ
้
อยากจะเปิดด้วยพี่ป๋องหรือพี่หอย
โอเค ก่อนจะเปิดเนี่ยผมสลับได้ไหมตัวผมเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้แล้ว
ผมขอเป็นวอลเล่ได้ไหม
ไม่ได้
เราเกิดก่อนที่เรียกก่อนแล้ว
เพราะว่า under ผมรู้เลยว่าผมว่าอันนี้น่าจะอันนี้น่าจะง่ายกว่าอันนี้
ไม่ทันละพี่มิวลูกให้กำลังใจลุงป๋องหน่อยสำหรับหนูจริงๆแล้วตะกร้อกับวอลเล่อะไรยากกว่า
ครับ
ตะกร้อค่ะ
ยากไหม
ยากค่ะ
สบายใจขึ้นนะ
ดีขึ้นเลย
ครับ
สบายใจขึ้น
รู้สึกดีขึ้น
โอ้ยตายแล้ว
มิวลูก โจทย์เนี่ยหนูมีโอกาสสองครั้ง ส่วนกรรมการนะครับถ้าไม่ผ่านทั้งสองท่านจังหวะแรกแตกสองใบเลยนะครับ
ครับ
ครับ
เตรียมตัวนะครับเข้าสู่ภารกิจครับเวลาสามสิบวินาทีครับ ป๋องพร้อมนะครับ
ครับ
เข้าสู่ภารกิจครับ
ม่วงเขียว ดีลูก
ส้มแดง
ดีเออ น้ำเงินส้ม อุ้ย
เขียวม่วง
ยังทันครับ
ไป ปึ๊บ
นอกจากความมุ่งมั่นของน้องมิว ทักษะจากโฮมฮักนักกีฬาน้อย ก็มีส่วนช่วยให้เธอสามารถพิชิตภารกิจนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนพี่ป๋องของเราก็โดนลูกโป่งไปตามระเบียบ
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับน้องมิวทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ที่ครูเห็นน่ะเด็กนักกีฬาของพวกเราเนี่ยเก่งเยอะมากเลยขอให้หนูรักษาพื้นฐานนี้ที่หนูไปได้รับมานะลูกนะฝึกฝนพัฒนาเพราะเป้าหมายของหนูมันชัดมากไม่ใช่แค่ในระดับประเทศนะหนูชัดมากว่าหนูต้องไประดับโลกและทั้งหมดที่ทำก็เพื่อคนที่หนูรักก็ใส่หัวใจให้เต็มที่ฝึกซ้อมร่างกายให้เต็มที่แล้วก็พาตัวไปสู่ระดับโลกนะลูกนะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับที่มารายการวันนี้ครับมิวอยากขอเสื้อผ้าให้ปู่และย่าเพราะว่ามิวเห็นว่าทั้งสองท่านไม่ซื้ออะไรให้ตัวเองเลยครับนี่คือความฝันของมิวครับทั้งสามท่านครับ
เราสามคนเห็นแล้วต้องบอกว่าให้ผ่
ผ่านคร
ผ่านค่
านั
บ
ะ
ขอบคุณค่ะ
มิวลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของหนูเรื่องราวความสามารถของหนูให้พี่ๆโรซ่าแฟมิลี่ฟู้ดทราบซึ่งพี่ๆเขารู้จักหนูเป็นอย่างดีเพราะหนูคือหนึ่งในเด็กที่เข้าร่วมโครงการโรซ่าโฮมฮักนักกีฬาน้อยด้วยนะลูกพี่ๆโรซ่าเขาให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้หนูครับหันไปมองด้านนั้นลูก พี่ๆทีมงานครับขอความฝันให้น้องมิวจากพี่ๆโรซ่าแฟมิลี่ฟู้ดครับ
โอ้โห
โอ้โห
สุด
โอ้
สุดจริงๆ
มิวครับหันมามองได้แล้วลูก
โอ้
โอ้โห
นี่ใช่ไหมลูกสิ่งที่หนูอยากให้ปู่กับย่า ชุดเสื้อผ้าครับซึ่งปู่และย่าไม่ค่อยซื้อให้ตัวเองครับทั้งหมดก็คือความรักที่อยากส่งตรงถึงหลานและเช่นกันครับวันนี้หลานก็อยากมอบสิ่งนี้ให้ปู่และย่าทำไมจึงเลือกเสื้อผ้าให้ปู่และย่าลูกเพราะอะไรลูก
เพราะว่าหนูอยากตอบแทนที่เขาเลี้ยงดูหนูมาทุก ปีค่ะ
ปกติปู่และย่าซื้อเสื้อผ้าบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะ
ถ้าเขาซื้อเสื้อผ้าเขามักซื้อให้ใคร
ซื้อให้หนูค่ะ
นี่ก็คือความรู้สึกที่หลานอยากตอบแทนให้ปู่และย่าผมเชื่อว่าเขารักเสมือนเป็นพ่อแม่อีกหนึ่งท่านนะครับตรงนี้ไม่ใช่แค่เสื้อและผ้าเท่านั้นนะลูกนะพี่ๆโรซ่าแฟมิลี่ฟู้ดมีทุนการศึกษาให้ลูกด้วยรวมวันนี้มอบให้ลูกจากโรซ่าแฟมิลี่ฟู้ด
ใช่ใช่
สองหมื่น บาทจากโรซ่าแฟมิลี่ฟู้ดครับ
ขอบคุณค่ะ
มิวลูกมาดูใกล้ๆนี่คือผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์และหลากหลายจากโรซ่าแฟมิลี่ฟู้ดตรงนี้มอบให้ลูกทั้งที่ใช้ในการปรุงอาหารที่อุ่นพร้อมรับประทานได้เลยนะลูกนะชุดใหญ่ตรงนี้เลยมอบให้ลูกจากพี่ๆโรซ่าแฟมิลี่ฟู้ดครับ
โอ้ เหมือนเด็กผู้ชายเลย
มิวครับและตรงนี้ นี่คือ เหรียญของ super10 นะลูกเราทำขึ้นเพื่อตั้งใจมอบให้กับเด็กคนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักและเป็นเด็กที่มีความฝันครับความฝันก็คือมุ่งไกลสู่ระดับโลกและต้องการดูแลคนที่เขารักเหรียญ super10 เหรียญนี้มอบให้ลูกครับ มิวลูกวันนี้เราทำความฝันได้สำเร็จมิวอยากจะพูดอะไรกับย่าพูดกับท่านได้เลยครับเชิญครับ
ย่าหนูรักย่านะ ที่หนูบางทีหนูดื้อไปย่าก็อย่าคิดว่าหนูไม่รักนะ หนูจะดูแลปู่กับย่าดีๆเลยค่ะ
อัจฉริยะพันจิ๋วของเราจากโครงการโรซ่าโฮมฮักนักกีฬาน้อยคิสแอธเลติกครับน้องมิวครับขอบคุณมากที่มารายการนะลูก มีความสุขทุกวันนะลูก โชคดีมากนะที่ปู่และย่า มอบความรักให้จนเขาไม่รู้สึกว่าเขาขาดนะ ดี
ถึงขั้น
อืม
มากเลย
ออกจากงานมาเลี้ยงลูก
ใช่
อืมดีมากเลยอ่ะดี
เลี้ยงหลานเลยนะ
นี่
มากเลย ท่านผู้ชมและท่านคณะกรรมการครับตอนนี้โครงการโฮมฮักนักกีฬาน้อยของเราเดินทางมาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับจากทีมที่สมัครเข้าร่วมทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบหกทีมจนถึงวันนี้นะครับเราได้สิบสองทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ามาถึงในรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ซึ่งในรอบชิงชนะเลิศนี้จะจัดขึ้นต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับโดยทีมที่ชนะเลิศจะได้รับรางวัลทุนการศึกษาใครที่อยากจะร่วมเชียร์ติดขอบสนามสามารถดูรายละเอียดได้ที่ทางแฟนเพจโฮมฮักนักกีฬาน้อยนะครับ และนอกจากการแข่งขันที่เข้มข้นทั้งสิบสองทีมจะได้มาเปิดประสบการณ์ทัศนศึกษาที่กรุงเทพกันแบบเต็มอิ่มครับมาร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทั้งสิบสองทีมสุดท้ายในโครงการโฮมฮักนักกีฬาน้อยเพื่อสร้างและต่อยอดให้พวกเขาเติบโตขึ้นไปเป็นนักกีฬาที่เก่งในอนาคตกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ ปีนี้ซุปเปอร์จิ๋วจัดงานวันเด็กนะครับ ชื่องานเราอยู่ภายใต้ธีมว่า Super Kidlympics ครับ มันเป็นโอลิมปิกที่ว่าด้วยเรื่องของ Future Skill ครับ ทักษะแห่งโลกอนาคต ในรูปแบบของฐานเกมสนุกๆครับ
โอ้โห
งานที่ฟรีครับ
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยมีเหรียญแห่งความภาคภูมิใจครับ
อ๋อ
คือเหรียญเนี่ยครับ
โอ้ขอดูหน่อย
โอ้ผลิตใหม่แล้ว
นี่คือเหรียญ Super Kidlympics ครับ
โอ้ยสวย
น่ารัก
ท่านผู้การครับ
โอ้น้ำหนักดี
เหรียญมีน้ำหนักมาก
ขอบคุณครับโอ้
น้ำหนักดี
นี่คือคือเหรียญที่แบบว่า
แจ๋ว
โอ้ดูดีน่าเก็บมาก
ที่ตั้งใจทำมากนะครับ นี่คือเหรียญที่เป็นเหรียญ mock up นะครับ เหรียญต้นแบบนะครับ ของจริงสวยๆกว่านี้ครับ เหรียญเนี่ยมีจำนวนจำกัด เราเตรียมไว้วันละ สี่พัน เหรียญ
โอ้
Super Kidlympics เกมทักษะแห่งโลกอนาคตครับ
โอ้
งานนี้จัดฟรีครับ วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง มกราคมนี้ พบกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
super10 อัจฉริยะพันจิ๋วทุกวันเสาร์ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ